แพทริคอนันดา แพทริกานันดา ร่ายยาวหลังเจิมระสุมแฟนเก่าเปิดฉากแฉยับ ไม่วายถูกบางคนคุกคามปลุกปั่นในรอบ 5 เดือนเดินหน้าฟ้องขอใช้กฎหมายตอบความจริง ไม่จบลงง่ายสำหรับประเด็นร้อนของแพทริคอนันดา แพทริกานันดา ศิลปินหนุ่มมากความสามารถที่เจิมระสุมแฟนเก่าถึง2 คนด้วยกันออกมาร่ายยาวเรื่องความสัมพันธ์ มีการกล่าวอ้างว่าถูกนักร้องหนุ่มทำร้ายร่างกายจนต้องเข้าโรงพยาบาล ซึ่งก่อนหน้านี้เคยออกมาชี้แจงแล้วครั้งหนึ่งว่าเป็นแฟนสาวจริงจบไม่ค่อยดีแต่ไม่เคยทำร้ายร่างกายแน่นอน ล่าสุดเคลื่อนไหวผ่าน IG Story ด้วยข้อความถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยสตอรี่แรกเป็นการกล่าวถึงช่วงเวลาที่ผ่านมาหลังเป็นประเด็นร้อนตลอด 5 เดือนที่ผ่านมา ทำให้แพทริกได้รับผลกระทบถูกคุกคามจากหลายช่องทางและมีการปลุกปั่นให้เข้าใจผิด จึงเตรียมรวบรวมหลักฐานดำเนินคดีทางกฎหมาย พร้อมกันนี้ยังได้มีการชี้แจงต่ออีกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นจริงไม่ได้เป็นไปตามเรื่องราวที่ถูกเล่าออกไป เพราะเรื่องของคนสองคนมีอะไรมากกว่านั้น อีกทั้งยังได้กล่าวขอโทษและขอบคุณคนรอบข้าง และแฟนที่คอยให้กำลังใจเสมอมา